โยคะกับจอยที่ว่าวันนี้เป็นโยคะ flow ลดช่วยลดน้ำหนักนะคะ ถ้าง่ายๆทำสักวันละแปดนาทีนะจ๊ะ เดี๋ยวขอทักทายหนึ่งมีใครเข้ามาดูหรือยังเอ่ยระหว่างรอจะทักทายอยู่สามารถวอร์มรอได้นะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อรอ วันนี้เป็นท่าโยคะ เอ่อ เป็นโยคะโฟลว์นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มด้วยท่า downward facing dog นะคะ ดันส้นเท้าติดพื้นนะคะ ดันสะโพกขึ้นไปด้านหลังหาเพดานนะคะ แล้วก็ดันสะโพกมาด้านหน้าเป็น plank pose นะคะ ห้าถึงสิบลมหายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางเข่าอกข้างค่ะ หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้นมา หายใจออก ยกสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าเตะขาขวาขึ้นสูง T-leg dog ค่ะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า เปิดปลายเท้าซ้าย สี่สิบห้า องศาค่ะ ส่งแขนสองข้างไปด้านหน้าค่ะ แขนซ้ายอยู่ล่างแขนขวาอยู่บนค่ะ ลดสะโพกลงไปค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกเอ้ยยกแขนสองข้างขึ้นค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ หายใจเข้ากลับมาด้านหน้าค่ะ ก้าวเท้าซ้ายพันขาซ้ายกับขาขวาเข้าด้วยกัน งอเข่าลดสะโพกลงนะคะ ตามตรงไปด้านหน้าค่ะ ข้อมือข้อศอก หัวเข่า ข้อเท้าตรงกันนะคะ ใครพันไม่ได้เอาเท้าแตะพื้นเฉยๆได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายขาซ้ายออกมาค่ะ งอเข่าขวาได้นะคะ สะโพกสองข้าง คว่ำสะโพกลง ลง ค้าง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลัง ไม่ต้องกว้างมากนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ฟุต หมุนไปเท้า สี่สิบห้า องศา บิดสะโพกกลับมาด้านหน้า วาดแขนสองข้างไปด้านหลังพนมมือนะคะ ใครที่พนมมือพยายามเปิดศอกกว้างๆนะคะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆพับตัวลงด้านหน้านะคะ พยายามบีบต้นขาสองข้างเข้าหากันนะคะ ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลายมือออกค่ะ วางมือลงเป็น downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าเตะขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ Three leg dog ค่ะ ก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยกแขนสองข้างมาด้านหน้าค่ะ ขาขวาอยู่ล่างแขนซ้ายอยู่บนนะคะ พันกันไว้ค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นค่ะ สะโพกลดลงมานะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ค่อยๆกลับมาตรงกลางค่ะ ก้าวเท้าขวามาพันขาซ้ายค่ะ งอเข่าลดสะโพกลงค่ะ ส่งสะโพกไปด้านหลังนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลายขาขวาออกมาค่ะ พับตัวลงค่ะ สำคัญสะโพกสองข้างขนานกันนะคะ ยืดแขนไปด้านหน้าค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ก้าวขวามาด้านหลัง ประมาณ สองถึงสาม ฟุตค่ะ คลายมือออกวาดแขนไปด้านหลัง พนมมือไว้ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ พนมมือไม่ไหวจับศอกฝั่งตรงข้ามได้นะคะ หายใจเข้าหายใจออก พับตัวลงไป ดึงหน้าท้องไปหาต้นขาค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ คลายมือออก ก้าวเท้ากลับไป downward facing dog ยกสะโพกขึ้นสูง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ ดันหัวไหล่ไปด้านหน้าเป็น แพลงโพส หมุนปลายเท้าสองข้าง ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ เป็นแพลงโพสค่ะ ตามมองไปที่มือซ้ายนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนข้างค่ะ หมุนปลายเท้าไปทางขวา แล้วยกแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางมือลงค่ะ วางเข่าอกคางวางที่พื้นค่ะ หายใจเข้าสไลด์ตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าจิกปลายเท้ายกสะโพกขึ้นค่ะ Downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าลึกนะคะ หายใจออกยาว หายใจเข้าเตะขาขวาขึ้นสูงค่ะ T-leg dog แล้วก้าวไปด้านหน้าค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมางอเข่าขวา เป็นนักรบสองค่ะ ค้างอีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอามือคว่ำเท้าขวา ยกลำตัวกลับไปที่ downward facing dog อีกละอีกครั้งนะคะ แล้วยกขาซ้ายขึ้นเป็น T-leg dog อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก้าวเท้าซ้ายมาระหว่างมือทั้งสองข้างนะคะ แล้วยกตัวขึ้นมาเป็นท่านักรบสองค่ะ ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางมือคว่ำเท้าอีกครั้งค่ะ แล้วกลับไปที่ท่า downward facing dog อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยกสะโพกขึ้นหาเพดานนะคะ ส้นเท้าติดพื้นนะคะ แล้วค่อยๆนั่งลงทับส้นเท้านะคะ ยืดตัวออกไปด้านหน้า หน้าอกวางที่หัวเข่านะคะ ใครวางหน้าผากลงได้วางหน้าผากนะคะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจค่ะ แล้วค่อยๆดันตัว ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะลดน้ำหนักในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ